ล่าสุดเนี่ยทางคุณหมอยงยุทธวงศ์ภิรมย์ศานติ์ที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตก็เลยออกมาบอกว่าก็จริงนะคือบางทีเนี่ยเราต้องระมัดระวังเพราะว่าคือมันเครียดอยู่แล้วอะแต่ว่าจะควบคุมยังไงไม่ให้ความเครียดเนี่ยมันข้ามกลายเป็นการก่อเหตุได้
ครับ อืม ใช่คือเราลองคิดดูนะขนาดแค่เราติดตามข่าวเนี่ยเรายังเครียดเลยนะ
ครับ ใช่
นี่เขาอยู่ในพื้นที่ที่มันปะทะกันช่วงยิงกันเนี่ยยิงกันทุกวันนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครที่เขาอาจจะเจอสถานการณ์เลวร้าย
ถูกต้อง
ใช่ไหมภาพที่เขาติดตาการเผชิญการยิงกันตอบโต้ไปมาเนี่ยนะครับล่าสุดนะฮะคุณหมอยงยุทธที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตก็เลยออกมาบอกนะครับว่าแน่นอนครับมันมีโอกาสอยู่แล้วฮะที่ทางทหารชายแดนเนี่ยจะเกิดความเครียด แต่ทีนี้ในปกติโดยทั่วไปเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันก็จะเป็นความเครียดที่แต่ละคนมีเนี่ยที่ตัวบุคคลเองก็ดีนะฮะหรือว่าที่หน่วยงานเองก็ดีแต่ว่าจะสามารถควบคุมได้ แต่ทีนี้พอถ้าย้อนกลับไปดูถึงบางเหตุการณ์ที่ถึงขั้นว่าทหารมีภาวะเครียดจนถึงกระทั่งไปก่อเหตุลักษณะคล้ายๆแบบนี้ คือคุณหมอบอกว่าเอาจริงๆพอไปดูการศึกษาย้อนหลังพบว่า ส่วนใหญ่ทหารที่ก่อเหตุเนี่ยจะเป็นทหารที่มักจะมีปัญหาด้านสุขภาพจิตมาก่อนด้วยหรือมีพฤติกรรมอื่นๆร่วมไม่ว่าจะเป็นอาจจะชอบดื่มแอลกอฮอล์ร่วมเคยใช้สารเสพติดมาก่อนหรือว่ามีภาวะซึมเศร้ามาก่อนทีนี้พอมีภาวะเหล่านี้มาก่อนแล้วไปเจอเข้ากับความเครียดซ้ำก็จึงไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองเอาลองฟังเสียงคุณหมอยงยุทธนะ
แน่นอนครับ แต่ว่าความเครียดนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในสิ่งที่ตัวบุคคลและก็หน่วยงานสามารถ ควบคุมได้เนาะมันจะมีปัญหาขึ้นมาก็คือจะเป็นเฉพาะรายกรณี ที่เขาอาจจะมีพื้นฐานทางด้านก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตรุนแรงมาก่อนแล้ว พอเจอกับภาวะความเครียดแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ไม่สามารถควบคุมได้ จริงๆแล้วทางฟากเพื่อนทหารและผู้บังคับบัญชาของหน่วยครับ จะเป็นคนที่สำคัญที่สุดในการที่จะดูว่า มันมีคนที่เปราะบางอยู่ใน กลุ่มของเราเนาะ อย่างเช่นคนที่แบบมีปัญหาการใช้สารเสพติด คนที่มีปัญหาเรื่องของการที่มีภาวะซึมเศร้า หรือว่าแบบมีอาการทางจิตอะไรเงี้ย คือพวกนี้เนี่ยคือกลุ่มที่พูดง่ายคือมีปัญหาสุขภาพจิตอยู่แล้ว เนี่ยคือกลุ่มที่เสี่ยงที่สุด
ก็อาจจะต้องแยกเป็นกลุ่มเพราะฉะนั้นคุณหมอก็บอกว่าทหารที่อยู่ในภาวะเครียดเนี่ย คือแน่นอนว่ามันเป็นลักษณะเกิดขึ้นเฉพาะตัวบุคคลแต่ว่าปกติก็จะมีหน่วยงานทหารที่เขารับผิดชอบดูแลดังนั้นอันนี้ก็สำคัญเพราะคุณหมอบอกว่าการดูแลเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น2ลักษณะนะฮะก็คือเป็นการดูแลแบบทั่วไปอย่างหนึ่งกับดูแลแบบจำเพาะอีกอย่างหนึ่งครับคือดูแลทั่วไปเนี่ยก็อย่างเช่นการให้ขวัญกำลังใจนะฮะส่วนการดูแลจำเพาะคืออันนี้จะพุ่งไปที่ทหารกลุ่มที่มีความเสี่ยงจากปัญหาสุขภาพจิตโดยตรงที่มีมาแล้วก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษบางคนก็อาจจะต้องเข้ารับการรักษาด้วยดังนั้นทหารกลุ่มเปราะบางเหล่านี้แหละครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะ ระมัดระวัง ทางหนึ่งก็คืออาจจะเลี่ยงไม่ให้เขาไปปฏิบัติหน้าที่ที่มีอาวุธนั่นเองฮะ
หนึ่งก็ต้องได้รับการรักษาสองก็คือให้ปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่มีการใช้อาวุธ
อืม
เพราะว่าถ้ามีการใช้อาวุธเมื่อไหร่มันมีโอกาสจะเกิดการผิดพลาดได้แล้วมันจะส่งความเสียหายค่อนข้างระดับวงกว้างครับ
อ๋อนี่ค่ะอาจารย์ได้รับรายงานล่าสุดเบื้องต้นว่าก่อนที่จะก่อเหตุเขาได้โทรศัพท์ไปร้องไห้กับครอบครัวด้วยค่ะเหมือนมีอาการเครียดค่ะอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วเวลาเราทำการศึกษาย้อนหลังโดยมากก็แบบ หน่วยก็รู้นะแต่ไม่ได้คิดไง ว่าจะไปถึงขั้นรุนแรงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเชิงการจัดการแล้วเนี่ยจริงๆคนเหล่านี้เนี่ยคือหนึ่งต้องรักษาสองต้องไม่ให้ถืออาวุธให้ปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ต้องมีการถืออาวุธ
นี่ครับแล้วก็จริงแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เฉพาะทหารที่เครียดประชาชนแถวชายแดนฮะ
ครับ
ก็เครียดแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องอพยพออกมาใช่ไหมเขาก็ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนบางคนก็บาดเจ็บสูญเสียด้วยเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ฮะคุณหมอวรสโชติพิทยสุนนท์นะครับโฆษกกรมสุขภาพจิตเนี่ยก็ออกมาบอกเช่นเดียวกันว่าสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในลักษณะตึงเครียดแบบนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยเฉพาะนับตั้งแต่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมายาวมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย บอกว่ามีประชาชนที่เข้าไปรับบริการศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้วเกือบ 200,000 คน ในจำนวนนี้ก็จะมีทีมเจ้าหน้าที่นะครับจากกรมสุขภาพจิตหรือว่า MCAS นะครับได้เปิดเผยข้อมูลมานะฮะว่ามีประชาชน 5,000 คน อยู่ในภาวะเครียดสูงแล้วก็เสี่ยงทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายนะครับดังนั้นก็ต้องเฝ้าระวังตรงนี้ไปติดตามพวกเขาอย่างใกล้ชิดด้วยแม้ว่าบางส่วนอาจจะได้กลับเข้าบ้านไปแล้วก็ตามนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนคนอื่นๆที่มีความเสี่ยงเกิดภาวะเครียดขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าภาวะเครียดเนี่ยบางทีมันเป็นต่อเนื่องยาวนานเป็นย้อนหลังหรือเป็นติดต่อกัน3 เดือน 6 เดือนหลังเกิดเหตุการณ์ได้เลยซึ่งคุณหมอวรสก็บอกว่านอกจากทหารแล้วครับที่ต้องรับมือกับเหตุการณ์ความไม่สงบกระทรวงสาธารณสุขเองก็ต้องรับมือกับสุขภาพจิตของประชาชนโดยมีทีม MCAT เนี่ยจำนวน100 ทีมนะฮะออกกระจายตามแนวจังหวัดชายแดนเพื่อเข้าไปดูแลสุขภาพให้กับประชาชนนะครับรวมถึงพื้นที่เกิดเหตุล่าสุดก็คือสุขภาพจิตเนี่ยก็สำคัญสำหรับประชาชนท่านใดนะฮะที่รู้สึกว่าตัวเองมีความเครียดอย่างหนักเนี่ยคุณหมอบอกว่าอย่างเช่นถ้ารู้สึกว่าอารมณ์เปลี่ยนไปในทางที่รุนแรงมากขึ้นเนี่ยอันนี้มีสายด่วนสามารถให้ไปโทรปรึกษาได้นะครับเป็นสายด่วนสุขภาพจิตนั่นเองหมายเลข 1323 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ